ก่อนที่จะไปบทความของท่านศาสตราจารย์ดร.อุทิศ สิริวัลนะฮะ ขอทบทวนและก็ทวนให้ศึกษาพระไตรปิฎกสิ่งที่ชาวพุทธต้องรู้ของ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ หรือปอ.ประยุตโตนะครับ มีบทความ อยู่ ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องเยอะมากแต่ จะสรุปเฉพาะที่ ท่านอาจารย์ อุทิศ สิริวัลได้คอมเมนต์ไว้ได้ขีดไว้นะครับ ท่านบอกว่าชาวพุทธทุกคนจึงควรเฝ้าจับตาระวังบุคคลสองประเภท สองประเภทนี้คืออะไร ประเภทที่หนึ่ง สร้างความสับสนระหว่างพุทธพจน์ที่แท้กับความคิดเห็นของตนโดยอ้างเสรีภาพทางวิชาการ แฝงมาในรูปที่เรียกว่างานวิจัยทางวิชาการ และ ประเภทที่สอง อ้างว่าสามารถปฏิบัติได้โดยไม่ต้องอาศัยพระพุทธเจ้า บุคคลสองประเภทนี้ ซึ่งหาได้ไม่ยากนักในสังคมปัจจุบันของเราย่อม สามารถสร้างความเสียหายใหญ่หลวงต่อพระศาสนาในระยะยาวได้โดยแท้ ยิ่งเมื่อ มีผู้คล้อยตามด้วยหลงเชื่อได้โดยง่ายเป็นจำนวนมาก นี่แค่คอลัมน์ นิดเดียวเท่านั้นนะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไปตามที่ท่านเจ้าพระคุณอาจารย์ ได้ แสดงเอาไว้เช่นนี้จริงๆซึ่งยากต่อการที่จะปฏิเสธ ถ้าเราไม่มี ศาสตราจารย์ ครูบาอาจารย์ที่มีความใฝ่เรียนใฝ่รู้ชำนิชำนาญทางด้าน หลักการของพระไตรปิฎก ที่ศึกษาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าล้วนๆแล้วก็มาเจรไนให้เราได้รู้ได้ เข้าใจอย่างถ่องแท้เนี่ย ไม่แน่นะครับ ท่านเราทั้งหลายอาจจะได้เห็นอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปกว่าปกติที่เป็นอยู่ในโลกของมนุษย์นี้ ด้วยซ้ำไป เรา ต้องกราบขอบพระคุณที่โลกเนี่ยสั่งให้ท่านเกิดมาจริงๆนะครับทีนี้ไป ฟังบทความของท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.อุทิศ สิริวัลนะครับ ท่านบอกว่าพระไตรปิฎกศึกษาวนเวียนอยู่กับ เจ้าตากมหัศจรรย์จริงๆนะฝรั่งแนะนำให้ไปหาคัมภีร์ภาคเหนือแต่ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือตากสินมหาราชมีวิสัยทัศน์ยาวไกลหลายร้อยปีไม่ต้องเสียเวลาบุกไปค้นตัวธรรมลานา ทรงแกล้วกล้า รบเก่งหาตัวจับยากยิ่งเป็นนักรัก ประจักษ์พยานคือวัดนางพระยา เจ้าจอมปลางระดับสนมเอกนะวัดยังปรากฏจนบัดนี้เนี่ยมีท่านพระครูประหลัดบุญยฤทธิ์ หรือพระครูประหลัดบุญยฤทธิ์วิชาทโรเนี่ยอุปถัมภ์เนนน้อยทั้งหลาย ที่วัดโมลีนะวัดเดียวที่พระราชวังเดิมน่าหัศจรรย์ใจ จากการบันทึกงาน วิจัยพระไตรปิฎกที่ลงไว้ เจ้าตากยังรักในการสั่งสมคัมภีร์พระไตรปิฎกได้รวบรวมพระไตรปิฎกจากนครศรีธรรมราชมาไว้ในกรุงธนบุรีครบถ้วน นอกจากยึดนครศรีธรรมราชแล้วเนี่ยก็ยังนิมนต์พระและราชบัณฑิต ให้ไปหาคัมภีร์พระไตรปิฎกและบาลีเช่นคัมภีร์วิสุทธิมรรค จากกัมพูชามาอ้างอิง หลักปฏิบัติวิปัสสนาของพระองค์ยืนยันว่าไม่บ้าแต่อาจพล่ำเพ้อประสาคนอกหักรักสลายร5เนี่ย ท่านเล่าไว้นะ วันหลังเนี่ยเดี๋ยวท่านจะนำมาต่อยอดให้อ่านแบบสนุก ผมก็จะติดตามเหมือนกันว่า ท่านจะว่าอย่างไร ผมว่าการค้นคว้าวิจัยพุทธศาสนาชั้นสูงผมเนี่ยขยายผลเป็นคลิปหนังสั้นๆได้เลย ตอนนี้กำลังวนเวียนอยู่กับนครศรีธรรมราช เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าผมก็จับจ้องอยู่ว่าท่านศาสตราจารย์ดร.สิริวัลจะมี แง่คิดบริบทของ ตำรับตำราที่น่าศึกษาค้นคว้าในเชิงพุทธศาสตร์ มาให้เราได้
ยนต์
เพื่อเป็นการประดับสติปัญญาของเราอย่างไรนะครับเพราะหลายคนยังไม่รู้เลยนะฮะว่าที่มาที่ไป หลักของพระไตรปิฎกหลักของพุทธศาสตร์เนี่ยที่จะเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ดับร้อนนี่เป็นอย่างไรคอยติดตามตอนต่อไปนะครับ